อ่าสวัสดีครับ ก็คลิปนี้นะครับ จะมาบอกถึงวิธีการส่งใบงานออนไลน์ Livework Sheet นะ เมื่อกรอกข้อมูลอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มากดที่ finish นะครับ แล้วก็มาที่ email my answer to my teacher ตัวนี้นะ ติ๊กเข้าไปเพื่อเป็นการส่งใบงานไปให้กับคุณครูประจำวิชานั้นๆตรวจนะครับ ใส่บรรทัดแรกนะใส่ชื่อของเราลงไป กรุ๊ปใส่เป็นชั้นนะฮะ subject ใส่วิชา ตรงนี้ให้ใส่โค้ดที่คุณครูส่งมาให้เรานะอ่ะ อันนี้คือโค้ดที่คุณครูส่งมาให้นะ โค้ดที่คุณครูส่งมาให้นะครับ สามารถใช้ได้ทุกๆชีตเลยนะครับ ก็คุณครูจะส่งย้ำเตือนให้เนาะ ก็กด send นะ เพียงแค่นี้กดโอเค สามารถดูคะแนนได้ว่าได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวคุณครูจะทำการตรวจให้อีกทีหนึ่งนะครับ